เอาล่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมมี่ Samcdma ช่องที่ฟังดูมันเกี่ยวกับหนังแต่ไม่เกี่ยวกับหนังนะ ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Minecraft Mod Horror Enhanced horror experience นะนะ หลังจากคลิปที่แล้วนี่เราได้ทำการออกไปสำรวจทางฝั่งโน้นมานะทุกคนเนี่ยฝั่ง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 โน้นเนี่ยฝั่งไหนวะแป๊บนึง ลืมทิศลืม ลืมทิศลืมทางแล้วเออฝั่งนู้นมานะซึ่งเราก็ได้ไปอาจจะไม่ได้พบ Easter egg อะไรแปลกใหม่นะแต่เราก็ได้พบพระเจ้านะเออแล้วก็ไปพบประภาคารแห่งหนึ่งมา แต่ที่สำคัญคือเราได้ไปพบพระเจ้าตัวสีดำๆที่เราเคยพูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้มานะนะ ไม่รู้ว่าใช่เปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่ซึ่งมันก็ไม่ทำอะไรเราหรอกแต่เราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะทำอะไรเราไหมนะซึ่งระหว่างนี้เราก็คงเล่นไปก่อนนะทุกคนมา มาดูกันครับทุกคนเฮ้ย ไอ้เหี้ยพูดไปทันไรมันโผล่มาแล้ว ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ย ไอ้เหี้ยโผล่มาสามตัว เหี้ย มันต้องเป็นบามู เอ ซี ดี ซี แล้วก็คลาสแน่เลยในโจโจ้ <laughs> อายายายา เฮ้ยทำไมกูร้องแล้วมันเหมือนแบบอายายาอาอาอา butterfly เลย <laughs> เหมือนโทรศัพท์เกย์สมัยก่อนเฮ้ยดูสิทุกคนมันโผล่มาอย่างนี้เราควรทำอะไรดีตั้งก่อนเรามันไม่ทำอะไรเราใช่ไหมเราก็ควรเข้าไปทักทายเขาอย่าง อย่างใจดีสวัสดีครับเพ่ ผมชื่อ Samcdma จากช่อง YouTube ที่จะกลายเป็นช่องที่ดังที่สุดในนาคอนา เฮ้ย เฮ้ย What the fuck เฮ้ยทุกคน เอาอ๋อเชี่ยเฮ้ยลืมกดสปอนเตียงนู้นไว้ เหี้ย นั่นหมายความว่าผมต้องไปเกิดไกลเลยทุกคน โอ้โห ผมลืมกดออกจากเตียงนี้ลืมกดเซตเตียงที่บ้านไว้โอ้โหแล้วเกิดไกล เฮ้ยเอ้ยสงสัยต้องกดเซตเตียงที่นี่ไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โห มาเกิดไกลขนาดนี้ชิบหายละ แป๊บหนึ่งกูนอนไหนได้บ้างเนี่ย เราพายเรือเล่นตอนกลางคืนไหมทุกคนเอางี้ไหม เออเราก็พายเรือเล่นตอนกลางคืนนะ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเสียงผมอาจจะแปลกๆนิดหน่อยเนื่องจากผมไม่สบายอยู่นะตอนนี้เสียงผมแบบเป็นหวัดนะ ทุกคนเพราะงั้นทุกคนก็ระวังด้วยระวังตัวรักษาสุขภาพกันด้วยนะ ช่วงนี้หวัดเห็นเขาว่ากันว่าหวัดนี่กำลังระบาดเลย creeper สีดำ creeper แอฟริกา <laughs> มาเวเลสิกแล้วไงกูไปเราพายเรือเล่นแล้วกันทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเห็นปะเฮ้ยมันมีบ้านคนอ่ะ เฮ้ยอยู่ดีๆบ้านมันก็ปรากฏปะหรือว่าบ้านมันอยู่อยู่แล้ว แต่มอนเยอะขนาดนี้กูก็ไม่กล้าเข้าอยู่ดีอ่ะ หรือว่าเราจะเสี่ยงเข้าไปดีทุกคน เอางั้นไหม ใจกล้าสักครั้งไหม การเป็นคนกล้าอาจจะทำให้เราดูดีขึ้นก็ได้นะทุกคน เฮ้ย ตัวอะไรดำๆโผล่คงไม่ใช่ไอ้พระเจ้านั่นใช่ไหม ไม่คิดว่ามันจะตีเรานะทุกคนตอนแรกว้า สวัสดีเจ้าเหมียวกัดซอมบี้เลย กัดมันเลยสมศรีลูกพ่อ ลูกพ่อกัดมันเลย ไปหวังว่า The Man for the Fox จะไม่อยู่ คอนเทนต์วันนี้ยังไม่ได้บอกเลย <laughs> ยังไม่มีเป้าหมายคอนเทนต์เลยก็ได้คอนเทนต์แบบ ได้เจอสิ่งแปลกใหม่อีกแล้ว เข้าสู่ช่วง Samcdma เจออะไรแปลกใหม่ อือเจอศพมีเพียบ โอ้ เฮ้ย คนนี้ใช่พี่น้องกับเออ ผู้น้องผู้ชายเออน้อง เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยใครมาพ่นลมหายใจแถวนี้เหม็นออกไป นี่มันน้องผู้ใหญ่สมชายเปล่าวะทุกคนอาจจะเป็นน้องอีกคนเนี่ย เออสมชายจูเนียร์คนนั้นสมชายหมายเลขสองแล้วก็มีสมชายหมายเลขหนึ่งที่อยู่ อีกฝั่งหนึ่งคนนี้ก็เป็นสมชายหมายเลขสองไอ้เฮียนี่เลิกมาพ่นกินปากแถวนี้ มันมองไม่เห็น ดูที่ข้างบนโอ้ยก็มีเตียงแล้วก็มีเฮ้ยไอ้นี่ผมจำไม่ผิดมันเอาไปทำเป็น อ่าอะไรวะ สโคปปืนได้อ่ามันเป็นเหมือนเลนส์กล้องถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน อุ้ยไอ้ในนี้อุ้ยมีทองไอ้เชี่ยเอ้ยเฮ้ยมีหนังสือด้วย แต่กูไม่รู้กูจะรู้รอดไปไหมอ่ะ อ่ะหยิบไปก่อน เผื่อเรารอดทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปอ่านแล้วกันถ้าเกิดมันเป็นหนังสือที่เล่าเกี่ยวกับโลกใบนี้นะ โอ้โหโอ้โห โอ้พึ่ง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 ไอ้เหี้ยใครปล่อยต่อแตนมาแถวนี้วะอ้ากูแพ้พึ่ง โอ้โห โอ้ยนี่ไงเรือกูโอเค โอเคไปละ อีโง่กูไปละ ฮะจะว่ายน้ำตามกูช้าไปไอ้ควาย เชี่ยแล้วไงโอ้โห แล้วมืดแล้วไงเอาแล้วไง การอยู่ข้างนอกตอนกลางคืนนี่อันตรายมากๆเลยทุกคน ผมรู้อย่างหนึ่งในมอดมอดนี้ว่าการพายเรือไม่ได้ทำให้ผมรอดเสมอไป และการวิ่งกลับตอนกลางคืนก็ไม่ใช่ไม่ทำให้ผมรอดพอๆกัน เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ แต่เฮียนั่นต่อบล็อกอีกละ มึงขยันต่อบล็อกจังอ่ะตั้งแต่กูเห็นคลิปคลิปนั้นปุ๊บมึงก็ขยันมาต่อบล็อกให้กูดูตลอดเลยนะ เฮ้ยแล้วกูเจอโลมาว่ายตามว่า the fuck หมายความว่าไง เฮ้ยเฮ้ยมันโดนไฟไหม้ว้าย เฮียด่าชาเลยเมื่อกี้กู หึ วัดผมได้ยินเสียงกระซิบ ทุกคนได้ยินปะ ผมว่าทุกคนต้องได้ยินมันน่าจะมีเสียงในคลิปอยู่อะเนี่ยผมได้ เนี่ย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 ผมได้ยิน แต่ถ้าเกิดในคลิปไม่ได้ยินก็แปลว่าผมหลอนละทุกคน เนี่ยเนี่ยทุกคนได้ยินปะ หรือว่าปลาโลมาพูดกับเรา เนี่ยที่มันว่ายตามอยู่อาจจะเป็นไปได้ว้าย ทำไมเวลากูอธิบายอะไรสักครั้งมันจะไม่มีอะไรโผล่มามันต้องมีอะไรโผล่มาทุกครั้งเลย ตัวเหี้ยอะไรวะแต่เราเจอ ก็อด มันคือพระเจ้าใช่ไหมทุกคนเฮ้ย อืม ครั้งนี้ไม่มีสามตัวแต่มีสองตัวแต่กี่ตัวก็ช่างแม่ง อย่ามาใกล้กูนะ เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เร็ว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  อุดอุดอุดโอเค โอเคทุกคนถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ยตั้งแต่มึงปรากฏตัวครั้งนั้นปุ๊บมึงปรากฏตัวไม่หยุดเลยนะตั้งแต่กูไปเจอมา หรือว่ากูกลายเป็นผู้ที่มึงต้องเฝ้าระวังละแต่ก่อนอื่นเซตเตียงก่อน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด โอ้ทุกคนโอ้ กว่าจะกลับมาถึง แม่งปาไปครึ่งคลิปแล้วบ้างตอนเนี้ย ใช่ปะไหนเช็คดิ เนี่ยครึ่งชั่วโมงละโอ้โห คอนเทนต์ยังไปไม่ถึงไหนเลย คอนเทนต์ยังไปไม่ถึงไหนเลย โอเค ไปเริ่มทำคอนเทนต์ที่ผมตั้งเป้าวันนี้ดีกว่าหลังจากที่คลิปก่อนนี้พวกเราไปออกไปสำรวจมาแล้วสองคลิปติดนะเพราะงั้นคลิปนี้ผมคิดว่าผมจะอาจจะเปลี่ยนเป็นพัฒนาบ้านไหม เอออาจจะสร้างบ้านไง เพราะคลิปก่อนหน้านี้เราก็ออกไปสำรวจแล้วแล้วคลิปที่แล้วเราก็ไปสำรวจมาเหมือนกันก็ก็ถือซะว่าสร้างบ้านซะหน่อยเพราะบ้านเราก็ไม่ได้รับการพัฒนามาสักพักละผมอยากให้บ้านมันสูงกว่าเดิมสูงจน Siren Head มันคว้าตัวผมไม่ถึงอ่ะ ทุกคนคิดว่าไง เออน่าจะดีนะถามไปงั้นแหละสุดท้ายผมก็ตอบเองเออเอง <laughs> ไป อ่าเสียง The Man for the Fog กูไม่กล้าออกแล้ว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ไหน ไหนวะ มึงอยู่ไหน ไหนวะ ทุกคนเห็นปะโอเคกูเห็นละ <laughs> โอเคไปละหนึ่ง เหลืออีกสองหาไปไหนอีกหนึ่งปกติมึงมีสามคนไม่ใช่เหรอ มึงมาเป็นเอ่อ วามู เอ ซี ดี ซี แล้วก็คลาสไม่ใช่เหรอ ตื่นขึ้นมาได้ของข้า <laughs> เออลืมไปเลยเรามีหนังสือนี่หว่าทุกคน ลองดูดิมันเป็นหนังสือที่เอาไว้อ่านหรือว่าแค่หนังสือ enchant ธรรมดา เฮ้ยนี่ไงทุกคนมันมีให้อ่านว่ะแป๊บหนึ่งกูพับหน้านี้ได้ไหม แป๊บหนึ่งก่อนอ่านแป๊บหนึ่งกูได้ยินเสียงรถเด็กแว้นใครมาขับแว้นแถวนี้วะไอ้เหี้ยแถวนี้มันก็ห่างจากถนนอยู่นะ โอเคทุกคน เรามาเริ่มอ่านกันดีกว่าโอเคทุกคนผมจะมาพากย์เสียงให้ทุกคนได้ฟังนะเนื่องจากว่าผมแปลภาษาอังกฤษไม่ออกนะและสมุดเล่มนี้มีชื่อว่าความบ้าคลั่งของเลอเคิลและนี่คือสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในสมุดเล่มนี้ ความบ้าคลั่งของเลอเคิล จากการวิจัยของฉันดูเหมือนว่าเลอเคิลจะมีความสามารถในการทำให้คุณเสียสติได้การวิจัยของฉันบ่งชี้ว่าการพักผ่อนช่วยป้องกันไม่ให้ฉันเสียสติได้นานกว่าการกินอาหารอย่างเช่นผลไม้และผัก ซึ่งดูเหมือนว่าจะช่วยป้องกันฉันจากความบ้าคลั่งได้เพียงช่วงสั้นๆสิ่งแปลกๆอย่างหนึ่งที่ฉันสังเกตได้ก็คือ บางครั้งฉันรู้สึกเหมือน portal สีดำลึกลับนั่น ทำให้ฉันเสียสติน้อยลง และฉันยังได้ยินเสียงแหลมสูงทุกครั้งที่ฉันทำให้มันหายไปณเวลาที่ฉันเขียนอยู่นี่ นี่คือทั้งหมดที่ฉันสามารถค้นพบได้ ซึ่งบทความก็จะมาจบลงที่ตรงนี้นะครับ ในหนังสือเขากล่าวถึงเลอเคิลสิ่งที่ทำให้ทุกคนบ้าคลั่งนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้เลอเคิลเนี่ยมันเกี่ยวกับวิลเลเจอร์หนึ่งสองศูนย์สองที่วิลเลเจอร์สามสิบสองเคยเล่าให้เราฟังเปล่าที่เขาเล่าว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งวิลเลเจอร์หนึ่งสองศูนย์สองก็พาเจ้าสิ่งนั้นมาซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือเลอเคิลตัวนี้ที่นักนักวิจัยคนนี้เขากล่าวถึงเปล่านะ เพราะงั้นเราก็คงต้องรอดูต่อไปว่ามันจะเกี่ยวกันไหมนะทุกคนไปเข้าชมคลิปต่อได้ โอเคทุกคนไปผมไม่รู้ว่าอ่านอะไรหรอกผมน่าจะไปพากย์เสียงแยกอีกทีนะทุกคนผมก็น่าจะได้เข้าใจพร้อมกับทุกคนตอนนั้นแหละมั้ง เออ ผมก็ไม่รู้หรอกแปลว่าอะไรปะแต่ ผมน่าจะได้พากย์ให้ทุกคนได้ฟังอะ อืม สวัสดีครับ หนี เชีย อย่าชนกู กูมึนแล้ว กูมึนแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ทุกคนเห็นป้ายปะเนี่ยมันเขียนว่า stop หยุด เฮ้ย ป้ายอะไรอ่ะ ใครเอามาเตือนต้องถามงี้มากกว่า เฮ้ย มีป้ายตรงนั้นด้วย I see you I see you มันแปลว่าอะไรวะ คิดถึงปะ แป๊บหนึ่งนะ ผมไปถามแม่แป๊บ <laughs> โอเค ทุกคนผมรู้แล้วนะ หลังจากผมไปถามแม่มาว่า I see you นี่มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าฉันกำลังมองคุณอยู่ เออ แล้วใครมองเราวะ จะบอกได้ว่าไอ้พระเจ้าสามตัวนั่นนะคงไม่ใช่หรอกมั้ง เออ แล้วก็อีกอย่างนะทุกคนผมไปพบป้ายด้านข้างบ้านเรานะ แต่ลงไปตรงนี้ นี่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  แต่ผมยังไม่ได้อ่านนะ มันแปลว่าอะไร โอเค ทุกคนผมได้ลงไปดูไอ้ป้ายนั้นมานอกรอบแล้วนะ ซึ่งในคลิปผมไม่ได้เข้าไปดูนะ ผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวไปดูนอกรอบเพื่อมาแปลให้ทุกคนฟังดีกว่า มันแปลว่าอะไรอ่านว่าอะไรบ้างนะ ซึ่งมันอ่านว่า you can escape this nightmare คุณไม่อาจหนีฝันร้ายนี้ได้ นี่ก็คือคำแปลจากป้ายที่ผมขึ้น insert ภาพให้ดูนี่นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะ ทั้งมันมาเตือนว่าหยุด แล้วก็บอกว่า I see you ฉันกำลังมองคุณอยู่ ซึ่งไอคนที่มาปักป้ายนี้ ผมไม่รู้นะว่าเป็นใคร แต่ที่รู้ๆก็คือไม่น่ามีจุดประสงค์ดีกับเราแน่ๆ เพราะงั้นเราควรที่จะระวังตัวไว้ แล้วก็เข้าไปรับชมคลิปต่อกันดีกว่า <laughs> สวัสดีครับ มันคงไม่พุ่งใส่เราใช่ไหม แต่ในเมื่อมึงไม่พุ่งมาหากู กูจะพุ่งใส่มึงเอง เข้ามา มาแน่ไอ้เหี้ย นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดมันลดอยู่ทุกคนนี่ เราจะตีมันไปเรื่อยๆไอ้สัตว์ในวัยรุ่นเขาใช้หมัดกันด้วย เฮ้ย ต่อยไม่เข้า นี่ไงมาดิ เจ็บเล็กเจ็บน้อยมึงก็เจ็บเว้ย มามา ไอ้สัตว์เก๋าเหรอ มึงกล้ามาเจอ Samcdma มึงเจอผิดคนแล้ว ซิกแซกไอ้เหี้ยมี step footwork หน่อยไหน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  อย่างนี้ต้องมุมนี้เลยนี่โป่ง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 นี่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 ลูกผู้ชายเขากล้าบวกนี่เว้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ jump scare ใส่บวก เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นปะเฮ้ยพระจันทร์มันกลับหัว แล้วมันก็สีออกเขียวๆหน่อยอ่ะ เฮ้ยมันแปลกๆอ่ะ คืนนี้คืออะไรแป๊บนึงดูอะไร เอาไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรนะที่เป็นการดูอันนี้คือแผนที่ เนี่ย เออก็ไม่มีอะไร ต้อง เนี่ย แต่พระจันทร์มันกลับหัว มันแปลกๆอ่ะทุกคนเฮ้ยมันมันย้อนกลับด้วย What the fuck พระจันทร์ย้อนกลับหมายความว่าไง เป็นเพราะมึงเหรอ เออช่างเถอะช่างแม่งแล้วกัน โอเคทุกคนเราก็น่าจะได้ทรัพยากรมามากเพียงพอที่จะสร้างบ้านแล้วนะ แล้วเราก็ติดสถานะอะไรวะเนี่ย Hero of Villager ใช่ปะ เฮ้ย คือเราเป็นฮีโร่หรือผู้กล้าของ Villager เหรอ ติดสถานะนี้ถาวรเลยเหรอ ช่างมันแล้วกัน แต่ผมขอสร้างบ้านก่อนแล้วกัน คืนนี้เราจะถือโอกาสว่าเราจะสร้างบ้านทั้งคืนเลยนะ ไหนๆละ โอเคทุกคนเราก็ได้สร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากใช้เวลาสร้างโคตรนานเลยทุกคน โอ้โห เสียเวลาทั้งการไปขุดเอ่อดินทรายแล้วก็ไปขุดหินนะ บวกกับเจออุปสรรคต่างๆ อย่างเช่นอย่างงี้นะทุกคน ไม่ได้กลัวอะไรกลัวพวกเจอพวกลอยได้ แน่จริงมาดิ อุ้ยสายตามันน่ากลัวมากเลยทุกคน ในตัวอย่างเป็นต้น ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เออ กว่าจะผ่านมาได้โอ้โหนานมากเลยทุกคน แต่อย่างน้อยเราก็เสร็จละอ่า ต่อไปเป้าหมายของเราก็คือ ลงถ้ำไปขุดเอาทรัพยากรนะ แล้วก็จะได้ตัดจบคลิปเลย เออ แถมการที่เราไปขุดหินมาทำให้เรามีหินเหลือนะ อาจจะเก็บไว้ใช้นะทุกคน นี่เก็บไว้ใช้ยามจำเป็นนะ หรือไม่ก็อาจจะไว้สร้างอีกชั้นต่อไป <laughs> แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้แน่ๆ นานมากเลยทุกคนกว่าจะสร้างเสร็จ เฮ้ย เสร็จละ ไม่สุด โอเคทุกคนแล้วก็ถึงถ้ำเป็นที่เรียบร้อยนะ หวังว่าจะไม่มีอะไรโผล่มากระชากหัวเราไปนะ อย่านะจ๊ะ อย่านะ พี่กลัวเป็นเหมือนกันนะ นั่น พูดยังไม่ทันขาดคำ เข้ามาดิ มาดิไอ้เฮีย ลูกกูกลัวมาก เฮ้ย เอ๊ะ มา มันพุ่ง มันพุ่ง เฮ้ เค ตายละหนึ่ง เอาว่ะ เอ๊ะ เหมือนจะมืดเลยว่ะ แย่ละ ยังมาไม่ทันอะไรจะมืดซะละ ตัวหนึ่งรีบขุดก่อนแล้วกัน เอาเท่าไหนเท่านั้น โอ้ย จะมืดแล้วว่ะทุกคน แป๊บหนึ่งเราต้องขุดให้ได้มากที่สุด ประมาณรีบขุดรีบขุดรีบขุด อุ้ย เหล็กสวย เฮ้ย อะไรเฮ้ย เฮียซุป เชียนี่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 คิดถึงระบบ Minecraft สมัยก่อนที่มันตีรัวได้เลยทุกคนขึ้นอยู่กับว่าใครเร็วสุดอะเร็วสุดมึงคือคนชนะเว้ย <laughs> ชอบระบบสมัยก่อนมากเลย แต่ว่ามันถ้าเกิดเอามาใช้กับระบบสมัย ผมได้ยินอะไรแวบๆผมถอดหูฟังอยู่ตอนนี้ทุกคนกลัว <laughs> ผมกลัวไม่มีทางหรอกไอ้ที่เกิดมันเล่นในถิ่นสตูงี้แล้วจะใส่หูฟัง กูจะขูดให้หมดเลยไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยซุปเปอร์แมงมุมยักษ์ อย่า อย่าอย่าอ้า ไอ้เหี้ยกูเกิดที่ไหน โอ้โหไม่ได้สปาบ้านไอ้สัตว์ อ๋อเตียงกูพังเออ กูไม่ได้เซ็ตเตียงไว้ข้างล่างโอ้โหลืมไปเลย อย่า อย่าไม่เอา แต่มันกูเห็นสตีฟแป๊บๆ โอ้โห โอ้โห ซุปเปอร์ทารันทูล่า ไอ้เหี้ยซุปเปอร์หนูพุกในตำนาน น่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาด ใครสรรสร้างมึงขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยมันตามกูมันว่ายน้ำได้ด้วย นี่อย่างนี้ต้องว่ายตามเลย มีใครใจกล้าถ้ากูไหมอ่ะ มาดีไหมแน่จริงมาดีเอ้ย อะไรอ่ะวัดวัด กูโดนอะไรอ๋อกูโดนกรดึง อย่าอย่า พระเจ้าทรงสร้างตัวอะไรแบบนี้ขึ้นมาน่าเกลียดมากเลย มันกรีดร้องด้วยทุกคนดูดิ กรีดร้องเหี้ยอะไรอ้า โอเคทุกคนได้ศพคืนมาละป่ะได้เวลาขุดทรัพยากรต่อแล้วโอ้โหกว่าจะได้ศพคืนมาไอ้เหี้ยทำไมเกมนี้มันยากลำบากเหลือเกินเฮ้ย เหี้ยกูทำเป็นร้อยวันดีไหม <laughs> ของกูน่าจะห้าร้อยวันน่าจะไม่พอห้าร้อยวันน่าจะได้แค่บ้านหลังเดียวอะทรงเนี้ย ไปขุดเหล็กขุดอะไรให้หมดแล้วกันเราจะได้ไม่มาทำเหี้ยนี่อีกไม่อยากมาแล้ว กูเบื่อมึงแล้ว เออนี่ไงเราจำได้ว่าเราเจอเหล็กป่ะ เหล็กหรือเพชรเออเพชรนี่หว่าเออมันคือเพชรเฮีย นี่ไงโอ้โหโอ้โห มันคืออะไรอ่ะ แป๊บนึงตีก่อนตีก่อนไอ้เหี้ยแต่มันตีเราได้เพราะงั้นรีบตีมันคืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ขุดไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย โอ้โหเกือบตายเหี้ย กินก่อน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  ป่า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 ทุกคนเราได้ตามที่เราต้องการละหนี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  นั่นโอ้โหโอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นหลอยยิงกูอยู่ ป่ะเราจบการสำรวจถ้ำไว้เพียงเท่านี้กับ การขุดหาทรัพยากรได้เวลากลับบ้านแล้วเว้ยฮู้โอ้เหล็กได้มาสามสิบแปดก้อนถือว่าเยอะอยู่ทุกคน แต่ผมไม่สบายใจทุกครั้งที่มีเสียงเหี้ยนี่ <laughs> พูดตรงๆอ่ะถือเคียร์ไว้ก่อนใครมาจู่โจมปุ๊บกูเกี่ยวปั๊บเลย โอ้ถึงบ้านแล้วเว้ยกว่าจะถึงโอ้ยตึงตั้งนานกูอุตส่าห์ตึง หน้าตึงเลยเมื่อกี้ <laughs> กลัวไม่ใช่อะไร โอ้เผาเหล็กแป๊บทุกคน โอ้ยได้เวลาเก็บของก่อนก่อนปิดคลิป โอเคทุกคนเก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยมันมี quest ที่เสร็จด้วยว่ะไหนดูดิไปรับหน่อย เฮ้ยเราได้หัว creeper มาว่ะหัว creeper แล้วก็ดินปืนเออนี่ไงกำลังต้องการดินปืนเพื่อ craft กระสุนอยู่พอดีเลย แป๊บนึงมี quest อะไรเสร็จอีก เฮ้ย what เสียงอะไรอะ what the fuck เสียงอะไร ช่างมันแล้วกัน เราไม่ควรไปใส่ใจอะไรพวกนี้แล้วก็ควรจะที่จะขอตัดจบรายการแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแซมมี่ Samcdma ด้วยนะทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนคลิปนี้สนุกไหม สนุกไม่สนุกยังไงว่าค่อยพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ แล้วก็คลิปต่อไปอาจจะเป็น mod ใหม่นะอันนี้ผมเกริ่นไว้ก่อนอาจจะแค่อาจจะนะ เพราะผมกำลังหาวิธีเปิด shader นะเพื่อให้มันได้บรรยากาศมากขึ้นนะอันนี้ผมกำลังวางแผนกันอยู่นะผมกำลังวางแผนอยู่นะทุกคนแต่ถ้าเกิดมันคลิปต่อไปไม่ได้ลง mod ใหม่ก็คงเป็นเกมอื่นนะ <laughs> ก็คงต้องประมาณนี้ทุกคน ถ้ามีอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้ทุกคนสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไหนเฮียใครเปรี้ยววะขอลองสักทีหน่อยดิ เฮ้ยเสียงแพะไอ้เฮียนั่นนั่นไอ้โจทย์กูอยู่ไหนวะ ไอ้เฮียนั่นแหละที่กูโกรธเป็นที่สุดเลย มึงอยู่ไหน แน่จริงมึงออกมา ไอ้แพ้ป่า ไอ้เด็กแว้น เสียง เฮ้ยเชี่ยนะกูแค้นสุดละ โป่ง โป่ง บินมีแต่ปีก มีปีกแต่บินไม่ได้ ควาย อืมนี่มีปีกไว้โชว์ไอ้ควายตายไปซะฮู้ไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูมีปืนอะต่อให้เป็นพระเจ้ากู โอ้ยบ้า